ปิดท้ายกิจกรรมเล่นสงกรานต์นะคะ ตอนนี้ก็เอาช้างมารวมตัวกันนะคะ
เอาช้างมารวมตัวกันได้เลยครับ
ตอนนี้ก็เหล่าบรรดาพี่ควานนะคะ ก็แกล้งกันใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้
ลูกไฟพี่น้องเลยบัวบาน เต็มเลย อาทิ ถ่ายรูปไว้
แกล้งกันใหญ่เลยนะคะ
ขอบคุณ FC มากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ
ตอนนี้ มุนอุยปุยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงกิจกรรมให้ช้างเล่นนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ให้ช้างเล่นสงกรานต์นะครับ ควานก็เล่นสงกรานต์ด้วยนะครับ FC อยากมีส่วนร่วมนะครับ อยากสนับสนุนช้างเชือกไหนนะฮะแจ้งแอดมินในเพจได้เลยนะครับ อยากจะสนับสนุนช้างสนับสนุนควานช้างนะครับ
ควานจ่อยปะแป้ง CEO นะคะ
ที่ทำกิจกรรมให้ดูในวันนี้นะฮะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ฟังด้วยกันไปก่อนนะ
ฟังด้วยกันไปก่อน
ให้แม่แม่ ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นกันทุกๆท่านทุกคนนะคะ
ให้บัวบานเลิศรักเชือกละ100คะแนนขอบคุณหน่อยบัวบานเลิศรัก โอ้โหเลิศรักนี่อยู่ด้วยกันเลยนะครับโอเคนะครับ โอ้โหมีหลายเชือกมากนะแต่ว่าเราแพน
ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นมากเลยนะคะปีนี้
ให้ดูไม่หมดนะฮะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นโควิดนะคะแต่พี่ๆน้องๆช้างเรานะคะก็
เล่นน้ำโชว์แม่ FC หน่อยเร็ว
อวยพรให้แม่ๆ ผ่านทางสื่อออนไลน์นะคะ
19 ถาด19 เชือก
ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นนะคะ
19 ถาด
ดูนะคะควานจ่อย
9 เชือก
แกล้งทุกคนเลยนะคะ
ตักสูง
คุณแม่บุญชูครับผม ขออนุญาตครับ
ตักสูง ตัก
คุณป้าครับนิดนึงครับเอาคุณป้าเนาะ
เอาไป
ครับขอให้ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ
ครับ
โอ้ยกะละมังแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วกระมังแตกเรียบร้อยครับพี่น้อง
โอ้
ขอบพระคุณคุณพิทยามากนะครับ
มุนอุยปุยด้วยค่ะกะละมังแตกพร้อมค่ะ
19 ถาด19เชือกนะฮะเดี๋ยวทางเราจัดให้นะครับ เป็นออเดอร์ของวันเสาร์นะขอบคุณมากนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับคุณพิทยานะครับ โอ
โอ้้ย
ยถ้าได้12 ล้านจะซื้อ18 ล้อให้วัวเลย นะฮะ FC ท่านใดนะครับอยากมีส่วนร่วมในวันนี้นะครับ อยากจะสนับสนุนควานช้างเชือกไหนนะครับ ชอบช้างเชือกไหนนะฮะปีได้เลยครับผมปีได้เลยทั้งคนทั้งช้างครับผมมูนอุ้ยปุ้ยมือดีพี่น้อง
โอ้ โอ้ยซุ่มเย็นซุ่มเย็นหลายเด้อค่ะมื้อนี้โอ้เป่าอีกแล้วชื่นใจค่ะ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงได้ครับผม นะฮะคุณ
ชื่นใจเป่าอีกแล้วจ้า
พิทยาศรีเงินจากบางบอนกทมนะฮะ
อากาศสีร้อนแต่ก็ว่าซุ่มซื่นเด้อค่ะชื่น
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ควานไม่กล้าสาด
ซุ่มซื่นซุ่มซื่นซื่นอกซื่นใจเด้อค่ะมวลโซนฮอแซวค่ะพี่น้องค่ะ
พ่อเสือพ่อสิงเลย โอ้โหท่านผู้ชม ดูในขนาดเขาโอ้โหดู มันมีไอ้ข้างหลังตัวเดียวเลยแหละ เอาเล่นเลยครับเล่นเลย วันนี้ผมให้100
โอ้
ดาวขอบคุณมากครับ นะฮะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
วันสุดท้ายเอาให้เต็มที่ไปเลยนะคะ กิจกรรมสุดท้าย
ดูในไลน์ก่อน
มุนอุยปุยพัฒนาค่ะพี่น้องค่ะ
ลุงบน เขาบอกว่าขอบคุณควานช้างที่จัดกิจกรรมดีๆให้ดูนะครับ ฝั่งนู้นนะฮะ
โอ้ ชื่นใจ
FC ท่านใดไม่เห็น FC ครับผมฟังอยู่นะครับ
ชื่นใจชอบแกล้งนะคะทุกคนค่ะ
เอาเล่นน้ำเล่นน้ำโชว์ FC หน่อยเร็ว
กั้นหายใจไว้ลูกกั้นหายใจไว้กั้นหายใจไว้กั้นหายใจไว้
เอาเอาเอา เอา เอา
<laughs> เบาได้เบาค่ะพี่ชื่น
เอาเล่นน้ำเลยเล่นน้ำเลยโนไม่สนใครเลย
น้ำหมดครับน้ำหมดครับ
ไอโนไปไหน โอ้ไอโนเล่นไม่ได้นะครับถ้าไอโนเล่นนี่แผล
มวนอุยปุยหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยจะแมนมวนสื่นโฮเซลแห้งโอ
ไป แดนเล้ยนะครับ
ย อันนั้นคุณแบมกระฉีดสายยางเลยค่ะ มันบ่ทันใจ
ไป
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วค่ะ
ไอ้ผมมีเสือ
โอ้ยใส่สายยางสีดเลยค่ะ
สนุกสนานกันนะครับพี่น้อง
มาพี่น้องเอ้ยเอาขี้สร้างปลากันและบัดนี้ โอ้ยทองเพชรคือมวนก็มูก็พวกแต่ค่ะ คุณค่ะนอนกิ่งเกลือกิ่งแล้วค่ะโอ้ยคุณมัน
การไทยได้ไหม คือสงกรานต์ไทยไม่เข้ากับจังหวะ
เบิ่งเลยค่ะโอ้นอนนอนนอนโอ้ยทองเพชรมวนมวนก็มูค่ะ
เอา
โอ้โอ้โอ้
ใครทับใครทับใคร
โอ้โอ้
ทับใครเอ้า
โอ้ยนอนทับกันกับมีเด้อค่ะพี่น้อง
เลิกรักเลิกรักเต้นหน่อยเร็วเลิกรักเต้นหน่อย เอาเลิกรักเต้นหน่อย้เร็วรักเร็ว
โอ
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย เอาเลิกรักเต้นหน่อยเร็ว ให้นาโนเป็นค่าล้างแผลอยู่ในควานนาโนมาหน่อยควานนาโนนะฮะ ให้นาโนเป็นค่าล้างแผลนะครับผม ขอบคุณมากครับ ใหญ่เลยนะครับช้างตื่นนะครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยดูดูดู
เรียบร้อย ไหนไหนอยู่ไหนเชือกแรกใคร แก้วตามาครับผมแก้วตา เชือกแรกใคร เชือกแรกเหรียญทองใช่ไหมเอาสวัสดีครับสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับเหรียญทองอ้าวเหรียญทองครับ แสดงความสามารถได้เลยครับผม ไอ้ทองเพชรมันอยู่คนเดียวเลยพี่ยาค่ะ เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อย เล่นดีๆลูกเดี๋ยว FC เขาจะให้ทิปเร็วหนึ่ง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 สองสามมาเลย
โอ้ทองเพชรสนุกกว่าเพื่อนนะคะ โอ้ยพี่น้องขามวนกว่าบานกว่าเมืองเขาทองเพชร
เอาสวยไหมนี่สวยไหมนี่
นอนเกลือกิ่งเลยค่ะเขา
เกมสวย
สิให้เต้นกันแล้วพี่น้องแต่นะ
สวยหน่อย สวยเต้นสวย
เขากับบ่ยอมสิลุกเด้อค่ะโอ้ยตีลังกานอนอยู่พุ่น
โอเคครับขอบคุณเหรียญทองมากครับต่อไปป๋อมแปมครับป๋อมแปมมา ป๋อมแปมเข้ามาครับป๋อมแปมเข้ามา
ปอมแปมปิดฉากแล้วนะคะเปิดฉากแล้ว
อ๋อนะฮะวันนี้เป่าออร์แกนครับกับเป้งครับ เก่งมากเลย ครับช่วงนี้ชื่อว่าน้องป๋อมแปมกับพี่น้อง FC ไหนต้องการเปย์น้องป๋อมแปม โอนเงินแล้วแจ้งเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ โอเคนะฮะขอบคุณมากครับ
ปอมแปมแสดงเสร็จแล้วนะคะ
ต่อไปครับผมต่อไปใคร
คิวต่อไปแล้วนะคะ
ต่อไปใครต่อไป ต่อไปน้องเลิศรักครับ มาเลิศรักมาลูกเลิศรักมาเอาสวัสดีจ้าก่อน ครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
โอ้เลิศรักนะคะคิวต่อไปเลิศรัก
โอเคเลิศรักมา โชว์ความสามารถครับ เขาเต้นสายตูดแล้วก็เต้นอะไรเนี่ยท่าอะไรท่าอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรเนี่ยเฮ้ยท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรท่าอะไร ท่าอะไร เอาเต้นเร็ว
โอ้ใส่ตูดนะคะใส่ตูดเลิกแล้วใส่ตูดยังได้
เต้นเร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขอบพระคุณคุณมาลิวันนะครับผลไม้6ถาดครับเดี๋ยวจัดให้นะครับรางวัลเสาพระโบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
โอ้ดูทองเพชรดูทองเพชร
เอาอะไรวะ
เอาไปแล้วไปแล้วเหรียญทองไปแล้วนะ
ไปเรียบร้อยครับพี่น้องโอ
ไปแล้วไปแล้ว
้ยเรียบร้อยครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว จับเลยจับเลยเร็วเร็วเร็ว
เอาสั่งไปแล้วค่ะพี่น้องโอ้
เอาไปเลย เหรียญทองไปเรียบร้อยครับพี่น้อง แม่ โอ้
โอ้ไปแล้วพี่น้อง
เอาเดี๋ยว ดูนาทีระทึกไปด้วยเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
นาทีระทึกนะคะพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
มันหยุดมันก่อนนะครับหยุดมันก่อน มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยอย่างนี้ก็มีด้วย
โอ้
มาเล่นสงกรานต์ช้างวิ่งหนีนะครับ
ควรมวนด้วยค่ะพี่น้องค่ะสั่งแลน
โอ้โห แม่ อย่างนี้ก็มี
ปุ่นปุ่นปุ่นควรอยู่ปุ่น
เลิศรักบอกว่า เอามาต่อมาต่อครับผม เอามาต่อมาต่อขออภัยแม่ทีครับเกิดเหตุอุบิเหตุ
ควรมัวแตมวน
เออ เกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับผม เลิศรักจัดต่อเลยลูก
ตะเลิดตะเลิดตะเลิด
มีแม่แม่เป็น FC
ควรมัวแต่มวนสร้างเตลิดค่ะพี่น้องค่ะ
เลิศรักไหม มีไหม FC เนี่ย FC น้องเลิศรักเปหน่อยเปหน่อย เปหน่อย
มา
เอายังจับไม่ได้
เอาไปมัดเลยเอาไปมัดเลย
เอาจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
เดี๋ยวมันสิเลนอีกไปหาสางผู
จับไว้ก่อน อ้าวบัวมาแท้สังงั้นโอ้โห
โอ้
โอ้โห ขอบคุณเลิศรักมากครับ ต่อไปนี่บัวบานเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ
นะดูน้องบัวบานแหมจัดใหญ่เลยครับ
้
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหมันเหลือเกินบัวบาน มันพยาค่ะขอบคุณบัวบานมาก ต่อไปครับ ใครอ่ะ ชื่นใจเหรอ ชื่นใจมาครับชื่นใจมา ชื่นใจมาครับผม ชื่นใจมาชื่นใจมา นะชื่นใจมาครับชื่นใจ
โอ้ยทองเพชรคือมวนกว่าบ้านกว่าเมืองเขาแต่ลูกเบิ่งละ
ค่าครูครับบัวบาน500
โอ้ยยะ
ขอบคุณโสจิรามากนะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ขอบพระคุณคุณโสจิรา500คะแนน
โอ้
ต่อมาแล้วน้องชื่นใจนะครับน้องชื่นใจ
แต่ละเชือกเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเล่นท่านี้ท่ายากครับโอ้โหน้องชื่นใจครับโอ้โหโอ้โห
โอ้โชว์ใหญ่เลย
ยอดจริงๆเลยครับ เอาไปแล้วเหรอ เอาไปใกล้นี่ แบตหมดแล้ว
ฝากแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
นะครับพี่น้องครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ต่อไปนะฮะ
โอ้ขออภัยนะคะเมื่อกี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
แบตหมดครับแบตหมดนะฮะ เมื่อกี้ขอบพระคุณคุณโสจิรามากนะครับผม
โอ้ มุกมุกมุกนะคะ
ต่อมาครับผม คิวต่อไป
วันนี้ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นกันทั่วหน้านะคะ
เป็นน้องอะไรนี่น้องอะไร น้องบุญชูครับ คิวต่อไปเป็นน้องบุญชูนะฮะ
ปิดท้ายนะคะกิจกรรมดีๆนะคะ
เอาโจยน้องบุญชู มีแม่ FC ท่านใดเปย์น้องบุญชูไหม
ลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
นะฮะแจ้งเข้ามาในบอกได้เลยครับเอาบุญชูเต้นลูกบุญชูเต้น